ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินพอร์ตแลนด์นะคะ มารอเปลี่ยนเครื่องประมาณ สอง ชั่วโมง จริตการเดิน เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่
เอส เอฟ โอ ค่ะ
ซานฟรานซิสโก เนี่ยค่ะ มีคนทำข้าวรอค่ะ ดีมากจะเป็นลมแล้ว ดูเพื่อนอีฉันค่ะ นางหิวมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเป็ดย่างแถวๆบ้านนะคะ ก็มาซื้ออาหารเย็นกินกัน ก็เป็นเป็ดย่างเหมือนเป็ด เอ็ม เค นะ น่ากินมากเลยวันนี้นะคะเราก็ออกมาเที่ยวนอกเมืองนะคะ ซึ่งห่างจากซานฟรานประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า ที่นี่เป็น park นะคะ แล้วก็มาจอดทานข้าวกันได้ นี่คือรถของเราในวันนี้นะคะ
ไม่หนาวจ้ะเขาบอกกันมา ทางเข้าบ้านก็จะยาวนิดนึงนะคะ
โอ้ยสวยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
I don't know.
อ้าว
Seriously.
ตอนนี้เราอยู่กันที่
Castro di Amorosa อาจจะอ่านแตกต่างจากนี้แต่อันนี้ไม่รู้ค่ะ
เป็นแบบปราสาทนะคะ รอบๆก็จะมีไร่องุ่น คล้ายๆกับที่
เขาใหญ่
เขาใหญ่
Silver Lake
สวยมาก
แต่ข้างในก็จะแบบมีให้ชิมไวน์ค่ะ แล้วก็มีโบสถ์ก็น่ารักน่ารัก
นี่เรามาถ่ายกับป้ายนะคะ แล้วก็ข้างๆมีไร่องุ่น ถ้าตอนที่มีผลน่าจะสวยเลยอะตอนนี้นะคะเรามาทานข้าวกันที่ร้านโอเมะค่ะ เดี๋ยวแล้วคนก็เยอะมากด้วยนะ มันฮิตใช่ไหม วันนี้นะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้หยุดที่ซานฟรานซิสโก แล้วพรุ่งนี้เราก็จะกลับไปที่กรุงเทพขับรถไป
ฉันอยากมีส่วนร่วม
เปิดประทุนจ้า เย้ คือรถเรียบร้อยแล้วนะคะมินิคูเปอร์คือเป็นรถที่เรายืมมานะ แล้วก็เอาไปเที่ยวนาป้าเมื่อวาน วันนี้ก็คือเอาไปถ่ายที่ทะเลแล้วก็เอากลับไปคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินเล่นอยู่ที่ outlet นะคะ แต่ว่าร้านค้ามันน้อยแล้วก็รถไม่ค่อยเยอะก็เลยอาจจะไม่ได้อะไรกลับไป คนร้างมากเลย มื้อเช้าของเราอะค่ะ ก่อนที่เรากำลังจะไปสนามบินนะคะ เรามีเพื่อนมาส่งที่สนามบินนะ
ใช่ค่ะ ไม่อยากให้หอบของไปคน
ไม่อยากให้หอบของไปคนเดียวเพราะว่าอะไรคะ
เพื่อนเป็นคนดี
ครั้งที่แล้วนางทิ้งดิฉันค่ะ นาง drop ดิฉันไปที่สนามบินแล้วนางก็ไปนะคะโอเค
I'm sorry.
ครั้งนี้เธอมาส่งแล้ว thank you ค่ะ bye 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 ไม่ต้องร้องไห้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ เราจะทำอะไรกันบ้างค่ะ ก็รับกระเป๋านะคะ แล้วก็เช่า Wi-Fi ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะไปขึ้นรถบัสเข้าเมืองกัน เหนื่อยมากเลย นั่งเครื่องบินมา สิบสี่ ชั่วโมง เราได้ตั๋วมาแล้วนะ ไปรอที่ช่อง ยี่สิบเจ็ด เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา ก็ไม่เป็นไร นั่งรอไปก่อน กินข้าวกันเสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็มาซื้อขนม
โสมสุด
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันหนาวมาก อากาศกี่องศาก็ไม่รู้ น่าจะ
เลขตัวเดียวไหมอะ
เลขตัวเดียวแบบ ปิ่มๆศูนย์องศาอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนตอนขามาดูมามันหนึ่งองศา ไปพักผ่อนกันดีกว่า คืนนี้มาพักที่นี่นะคะ อันยอง <laughs> เช้าวันใหม่แล้วสภาพดูดีกว่าเมื่อวานนิดนึง เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปที่ฮงแดกันค่ะ ไปหาอะไรกินนะ แล้วก็ช้อปปิ้งกรุบกริบก่อนกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮงแดแล้วนะคะ ไกด์จะพาเราไปร้านไหนคะ เอ้า
ไปไม่ได้
อย่าหลบกล้องฉันสิ
เขิน
คือนางยังไม่รู้ว่าจะพาไปร้านไหนเลยนะคะ
อุ้ย
แล้วนางก็พาเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดูว่าเราจะไปกินร้านอะไรกันนะคะ เอ้ยหนาว นี่นะคะ ร้านประจำของเรานะคะ หลังจากที่เราเข้าร้านมาแล้วนะคะ พนักงานก็จะมาถามว่าเรามาจากประเทศอะไร เขาบอกมาจากประเทศไทยนะจ๊ะ นางก็เมนูภาษาไทยมานะจ๊ะ เมนูแนะนำเห็นไหมพูดจึงย่างเตาถ่านเห็นไหม เพื่อนก็กำลังจัดการหมูให้ข้าพเจ้ากิน อุ้ยน่ารักที่สุดเลย หนาวมาก ใช่แล้ว อีตูดี้อยู่ขวามือตรงนี้ เอาเหรอ โอเค ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำเวลาช้อปปิ้งกันนะคะ Quick Shopping นะคะ เพราะว่ามีเวลาน้อย ต้องเผื่อเวลานั่งรถไปสนามบินอีก น่ารักมากเลย เราชอบมากนะดูดิ อันนี้เป็น Winter Limited Edition นะจ๊ะ นี่อันนี้ Collection ธรรมดา น่ารัก แล้วก็จะมีตัวนี้ ลุ้นกลัวขึ้นรถ รอ Airport Bus บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ
เราก็ drop กระเป๋าแล้วก็ไปคืน Wi-Fi เรียบร้อยแล้วเราเราก็กำลังจะเข้าไปกันนะคะ เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะไปทำ tax refund แล้วก็เดินเล่นรอเวลากลับบ้านกันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เกาหลีก็หมดลงแล้วนะคะ ไว้ติดตามกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย